พี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายดอกสิเฮ็ดหยังก็เอิ้นกุ้ยช่าย แต่ว่านี่อันหอมช่ายว่าซั่น เพราะว่าหยัง บ้านยายดอกบ่บ้านดอก พ่อใหญ่ลาวบ่กินกุ้ยช่าย นี่ผัดนะคะ หนึ่ง ยายดอกก็ใส่หมูสับ ผัดกับเห็ดหอม กับแครอท แครอทเพิ่นก็บ่กิน แต่ว่าเฮ็ดเข้าไปแล้วเพิ่นก็กินค่ะ เห็ดหอม แครอท หมูสับ ผัดไป ผัดไป อีหลีมันต้องเป็นกุ้ยช่าย ยายดอกเอาอันหอมมาผสมค่ะ ว่าบ่อยากหอมในสวน กุ้ยช่ายในสวน ซื้อแต่แครอทกับหมูจ้าบ่ <laughs> แต่เฮ็ดไปเฮ็ดไปเดี๋ยวยายดอกสิอ้าง อันวันนี้เด้อ บ่อยากอาย ขี้คร้านปั้นแป้งปั้นเปิ้ง ก็เลยเอาใบเมี่ยง ใบเมี่ยงเวียดนามหั้นนะ เนี่ยเฮากินกับเมี่ยง กินกับแหนมเนืองหั่นจ้า เอามาห่อ ห่อแล้วกันแล้วแล้ว อัน แต่ว่ายายดอกก็สินึ่งจักหน่อยหนึ่งดอก เอ้ย บ่นึ่งก็ได้เด้อจ้า ถ้าเฮาเฮ็ดฮ้อนๆ บัดนี้ก็น้ำจิ้มก็น้ำจิ้มเกี๊ยวซ่า ก็มีน้ำส้มกับโชยุ รสชาตินี่ ลืมบอกค่ะ รสชาตินี่ก็โชยุ กับน้ำตาลหน่อยๆ กับชูรสค่ะ ไม่ต้องกลัว ชูรสปุกๆ ปากไผปากมันเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้เนาะค่ะ I love you เนาะค่ะ เดี๋ยวยายดอกสิอ้างเด้อ สิอ้างเด้อค่ะ มักก็กดให้แหน่ บ่มักก็กดโลด บ่ต้องแชร์เลย อย่าแชร์ ห้ามแชร์ แชร์ไม่ได้นะ ย้านดัง ห้าม ห้าม ห้ามเลย ห้ามแชร์เด้อค่ะ I love you ห้ามแชร์ค่ะ I love you.